สวัสดีครับชาวราศีเมษยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง channel ดวง by Boopaya มันจะดูดวงกับผู้ที่เกิดในลัคนาราศีเมษหรือชาวราศีเมษสามารถดูคำพยากรณ์ในคลิปนี้ได้นะครับจะเป็นคำพยากรณ์ในช่วงของครึ่งเดือนหลังสำหรับเดือนกันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นี้เป็นในเรื่องของความรักความสัมพันธ์โดยจะเจาะลึกว่าเขาคนนั้นรู้สึกยังไงสำหรับตัวคุณเดี๋ยวเรามาดูไพ่กัน ก่อนอื่นฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดติดตามเป็นกำลังใจกับช่อง Boopaya ด้วยนะครับสำหรับใครต้องการติดต่อดูดวงเพื่อความแม่นยำมากกว่านี้ก็สามารถแอด Line ไอ ดี มาได้ที่ user Boopaya เขียนไว้กับหน้าจอแล้วก็คอมเมนต์ข้างล่างให้แล้วนะครับทีนี้เรามาดูกันว่าดวงของชาวราศีเมษลัคนาเมษจะเป็นอย่างไรกันบ้างรับแต่พลังงานด้านบวกนะครับทีนี้เรามาดูกันไพ่ใบแรกนะครับ เจ็ดดาบ Ten of Swords โห Devil นะครับ The Emperor แล้วก็เป็นไพ่ The Moon โอ้ชาวราศีเมษลัคนาเมษนะครับต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของการคิดการตัดสินใจหรือว่าการทำอะไรเนี่ยมักจะมีโอกาสแนวโน้มของความเป็นสุ่มเสี่ยงต่อการมีปัญหาและประเด็นกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่เขากับเราอาจจะมีร่วมกันอาจจะมีบางสิ่งบางอย่างไม่ชัดเจนนะครับมีทั้ง Devil มีทั้งเอ่อ Seven of Swords เนาะแล้วก็มีไพ่ The Moon มาอีกต่างหากบางครั้งนะความรักความสัมพันธ์มันก็อาจจะเกิดความรู้สึกในเรื่องของความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจหรือว่าเป็นความรู้สึกที่อาจจะแบบ ทำอะไรแบบลับๆล่อๆทำอะไรแบบเหมือนแบบไม่ค่อย ไม่ค่อยสม่ำเสมอเนาะมันก็จะเกิดลักษณะของปัญหาสิ่งที่อาจจะมีทำให้เราวิตกกังวลกับความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นได้เพราะเขาอาจจะยังดูไม่ชัดเจนในบางคนในบางครั้งนะครับอาจจะมีหลายคนที่อาจจะจบความสัมพันธ์ไปแล้วก็ได้นะครับขึ้น Ten of Swords เกิดขึ้นเนาะเพราะมีปัญหาของความคลุมเครือความไม่ชัดเจนเนาะบางคนอาจจะจบไปลักษณะของการมี ความรู้สึกที่แบบ เหมือนเคลียร์กันไม่ได้อ่าแล้วก็อาจจะดูมีปัญหา something wrong ที่เขาอาจจะทำอะไรบางสิ่งบางอย่างที่ดูไม่ชัดเจนมันทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่อยากไปต่อกับความสัมพันธ์เรามีความรู้สึกว่าแบบแล้วเขาก็ยิ่งมีอีโก้กับคุณด้วยมันเลยยิ่งทำให้ชาวราศีเมษลัคนาเมษเนี่ยมีความรู้สึกว่าแบบความรักมันอาจจะดูถึงจุดทางตันหนึ่งนะครับที่อาจจะทำให้ความสัมพันธ์มันไปต่อไม่ได้หรือมันมีความรู้สึกว่าเราอาจจะมีประเด็นและปัญหากับเขาได้โดยเฉพาะความรักความสัมพันธ์เนี่ยมันเกี่ยวพันและเกี่ยวเนื่องกับในเรื่องของความวิตกความกังวลเข้ามาเกี่ยวพันด้วยนะเพราะว่ายิ่งมันไม่ชัดเจนมันก็ยิ่งทำให้เรามีความรู้สึกแบบฟุ้งซ่านคิดเยอะคิดมากมีไพ่เดอะมูนเกิดขึ้นนะครับบางคนเนี่ยมีความรู้สึกระแวงในลักษณะของความสัมพันธ์จนทำให้แบบเหมือนกับ ชีวิตเนี่ยไม่ไม่เป็นอันทำงานไม่เป็นอันแบบกินนอนอะไรแบบนี้เลยอ่ะมันทำให้เรามีความรู้สึกว่าเราได้รับผลกระทบ attack กับความรู้สึกของเขาคนนั้นอ่ะมาแบบเต็มๆนะครับมันดูดซึมมาซับซึมซับพลังงานมามากเกินไปนะครับ toxic เกินไปมันทำให้เรามีความรู้สึกแบบ มันก็ไม่โอเคเนาะบางคนเนี่ยมีความรู้สึกว่าอยากจะจบความสัมพันธ์ลงไปเลยนะเพราะว่าความรักมันดูแบบลำบากอะเนาะมันมีความรู้สึกแบบไม่ไว้เนื้อเชื่อใจกันแล้วอะหลายคนอะมันก็อาจจะเป็นแบบนั้นหรือบางคนอาจจะจบมาแล้วก็ได้ที่มาฟังไพ่ในวันนี้นะครับก็คงอยากจะรู้ว่าเขาคิดยังไงกับในเรื่องของความสัมพันธ์ที่มีต่อตัวเราอีกคืออยากจะบอกว่าชาวราศีเมษลัคนาเมษตอนนี้ดาวประจำตัวเนี่ยคือดาวอังคารเนี่ยโคจรไปอยู่ในภพเรือนอลินะครับแต่ได้ตำแหน่งอ่าเป็นเขาเรียกว่าปัสสาวะทศานะครับสิบ สิบนะครับเป็นตำแหน่งที่แบบปัสสาวะทศาทศาคือสิบนะครับก็หมายความว่าเกณฑ์สิบนะครับของอ่าอุดมเกณฑ์ของชาวเมษแต่ว่าความรักมันอาจจะไม่ได้เกี่ยวกับอุดมเกณฑ์นะครับแต่หมายถึงว่าดาวตำแหน่งตัวตนเนี่ยได้ตำแหน่งอุดมเกณฑ์ได้ตำแหน่งดาวยงยศได้ตำแหน่งอีกหนึ่งตำแหน่งคือตำแหน่งอ่า มหาจักรมันทำให้เราต้องวิ่งเต้นนะครับเออมันทำให้เราแบบหยุดนิ่งไม่ได้ทำให้เราต้องแบบฟันฝ่าลุยบัลลังก์เลือดเนะพระดาวอังคารเนี่ยเป็นมหาจักรเนี่ยในทาง horasat เรียกว่า ตำแหน่งที่ทำให้เราต้องลุยบัลลังก์เลือดนะแต่ในท้ายที่สุดอะ ถ้าคุณมีความตั้งใจแน่วแน่แล้วแก้ไขให้ถูกทางอะสุดท้ายนะครับความรักความสัมพันธ์มันจะลงตัวเพราะดาวคู่ก็โคจรมาอยู่ในภพเรือนพันธุแล้วนะครับและได้ตำแหน่งเป็นตำแหน่งราชาโชคด้วยยังไงความรักความสัมพันธ์ก็อาจจะยังคงไปต่อได้ถ้าตัวเราพยายาม ปิดรอยรั่วทั้งหมดที่มันเกิดขึ้นอะไรไม่ชัดเจนถ้าเราเคลียร์คัดจบนะครับถ้ามันชัดเจนมันก็จะยังคงไปต่อจากไพ่ Emperor เหมือนกัน Emperor คือเป็นไพ่ของความเข้มแข็งความเด็ดเดี่ยวความ เป็นผู้นำหรือเป็นอะไรที่สามารถที่จะแบบทำให้ความสัมพันธ์มันดูแบบ healthy แล้วไปต่อได้นะครับประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูไพ่เพิ่มเติมกันว่าเขารู้สึกยังไงเพิ่มเติมนะครับ ขอไพ่เพิ่มเติมด้วยนะครับ เขาอยากจะแก้สถานการณ์ไหมคืออยากรู้เหมือนกันนะครับแต่ในไพ่ Emperor เนี่ยแปลว่ารักจริงอยู่นะแต่ว่ามันมีปัญหาความไม่ชัดเจนอ่ะมันเกิดจากความรู้สึกไม่แน่ใจว่าของเราหรือของเขามีเกิดความฟุ้งซ่านเยอะเกินไปนะครับกับความรู้สึกเนาะ สิบถ้วยโอเคโอ้มาละ ห้าเหรียญ สองถ้วยโอเค ราชินีถือไม้ห้าดาบอิทธิพลใต้สำรับเป็นไพ่หนึ่งเหรียญโอเคครับผมเข้าใจแล้วจริงๆความรักความสัมพันธ์ของคุณอะดีมากและไปต่อได้อย่างไม่ต้องสงสัยเลยเพราะอะไรครับดาวคู่เนี่ยได้ตำแหน่งเป็นดาวราชาโชคศุกร์เนี่ยเป็นราชาโชคเนี่ยดีที่สุดในในเอ่อเขาเรียกอะไรอะเหมือนในในตำแหน่งราชาโชคจะมีดาวทั้งหมดแปดดวงแต่ดาวที่ดีที่สุดที่ได้ราชาโชคคือดาว ศุกร์นะครับอ่าก็คือดาวความรักของคุณก็คือดาวคู่ของคุณนั่นเองดังนั้นเนี่ยครั้งนี้ดาวคู่อยู่ในตำแหน่งพันธุด้วยและตำแหน่งราชาโชคด้วยนั่นแปลว่าคุณมีโอกาสที่จะมีความสุขความสมหวังสิ่งดีๆเข้ามาในชีวิตแน่นอนเกิดไพ่สองถ้วยแล้วก็สิบถ้วยเห็นไหม นั่นไงมันแปลว่าความรักความสัมพันธ์เขายังรักคุณอยู่ แต่ที่คุณกับเขามีประเด็นกันเนี่ยเพราะความไม่ไว้เนื้อเชื่อใจ บางทีนะครับความรักความสัมพันธ์ ผมเข้าใจนะว่าเขาอาจจะทำอะไรกับคุณมามากแต่บางครั้งใจเราต้องสงบใจเราต้องนิ่งใจเราต้องเป็นกลางใจเราต้องแบบ ดูด้วยว่า เขาอาจจะมีข้อผิดข้อผิดพลาดหรือส่วนที่ไม่ดีของเขาแต่ในส่วนที่เขาดีในสิ่งที่เขาปฏิบัติหรือในสิ่งที่เขาแบบทำอ่ะบางครั้งอ่ะมันอาจจะไม่ได้แย่ไปซะเสมอไปบางครั้งบางทีเราเองก็เป็นฝ่ายที่ต้องผิดเหมือนกันที่เราอาจจะแบบใช้อารมณ์เกินไปไหมหรือว่าเราอาจจะแบบเอ่อเขาเรียกว่าอะไรดีล่ะเหมือนกดดันเขามากเกินไปหรือเปล่าหรือว่าเราทำอะไรที่มันดูแบบเอ่อไม่ รักษาหรือถนอมน้ำใจอะไรแบบนี้ครับเนาะประมาณนั้นอ่ะบางบางทีอ่ะปัญหามันเกิดจากสิ่งเล็กๆน้อยๆอ่ะนะครับประมาณนั้นมันก็อาจจะทำให้ความสัมพันธ์ดูลำบากดูแย่ทั้งที่ตามจริงเขากับเรารักกันนะแต่บางครั้งเราไม่เชื่อใจเพราะเขาอาจจะเคยทำผิดกับคุณหรือเขาอาจจะทำอะไรไม่ดีกับคุณมาเยอะแต่ว่าเราอะไปแบบ เขาเรียกไงเราไม่ปรับมุมมองเลยอะกับกับพฤติกรรมหรือความรู้สึกของเขาเราตัดสินเขาในลักษณะที่ว่าแบบเขาผิดคือเขาผิดเสมอไปอะในสายตาเราอะเราก็บ่นเราก็กรำแล้วก็ด่าอยู่อย่างนั้นอะบางครั้งอะครับความรู้สึกในในในสิ่งต่างๆที่มันอาจจะไม่ได้แย่แต่บางครั้งเราเก็บแบบ พลังงานลบในสิ่งที่มันเป็นมาในอดีตน่ะนะครับมามากเกินไปอันนี้ผมไม่ได้เข้าข้างเขานะแต่ไพ่มันขึ้น The Moon The Moon เนี่ยมันคือสัญชาตญาณมันคือการหลอกแต่มันเป็นหลอกตัวเองนะครับมันไม่ได้เป็นสัญชาตญาณที่เขาหลอกเราแต่มันเป็นการที่เราเนี่ยหลอกตัวเองหลอกว่าอะไรนะครับมีปัญหาใจกันนะครับห้าดาบเพราะคุณไม่ได้รับการเติมเต็มเขาอาจจะปล่อยปละละเลยคุณหรือเขาอาจจะมี third party หรือเขาจะอะไรก็ได้นะครับเจ็ดดาบคือความไม่ชัดเจนความไม่แน่นอน Devil ก็คือความไม่ชัดเจนนะครับอยู่แล้วมันเลยทำให้เรายิ่งแบบคิดยิ่งแบบเหมือนดำดิ่งอยู่กับปัญหาตรงนั้นน่ะโดยที่เราอาจจะไม่ให้อภัยความรู้สึกของ เขาคนนั้นหรือไม่ให้อภัยตัวเองด้วยซ้ำนะครับกับความรู้สึกในสิ่งเหล่านั้นปล่อยวางนะครับแล้วก็พยายาม รักเข้าใจตัวเองก่อน บางครั้งอ่ะเราอ่ะจะสับสนมากเลยว่าแบบเออเราคือคือเข้าใจว่าจุดเริ่มต้นคือเขาเนาะแต่จุดที่เราทำร้ายอ่ะหรือจุดที่เราแบบ มีปัญหาบางทีอ่ะเป็นที่ตัวเราเองนะครับเพราะว่าอะไรเรายึดมั่นถือมั่นเรารักเราเข้าใจเราเราไม่เข้าใจเรารักเราครอบครองแล้วบางครั้งอ่ะมันทำให้ใจของเราอ่ะมัน มันขาดการเออา เห็นตรงไปในบางครั้งอันนี้ผมพูดเป็นกลางนะครับว่าบางครั้งบางทีมันเกิดจากเราโอเคแหละไม่ต้องสืบไม่ต้องค้นหรอกเขาผิดเนี่ยผมรู้ว่าเขาผิดแน่นอนนะครับเพราะอะไรมันมีเดวิลนะมันมีเจ็ดดาบนะมันมีห้าเหรียญนะอ่าสิ่งที่คุณไฟกับเขานะ่ะมันสมควรที่เขาได้รับแต่บางครั้งเราเอาอารมณ์ของเราเนี่ยไป ไปเจือปนไปแบบลงอ่ะกับเขามากอ่ะเพราะว่าเราเราก็แบบรู้สึกว่ามันก็ถึงทีเราเราก็ใส่เต็มที่โดยที่เราไม่ถนอมน้ำใจความรู้สึกในบางครั้งอ่ะมันก็กลายเป็นบาดแผลมันก็กลายเป็นหลุมลึก ต่างๆนานาผมเคยคุยกับลูกค้าคนหนึ่งนะครับที่เขาอ่ะแบบ เขาเจ้าชู้แหละผู้ชายนะครับเจ้าชู้แหละ แต่ผู้หญิงอ่ะครับ เอ่อแต่เจ้าแต่ผู้หญิงอ่ะเขาก็แบบไม่ไว้ใจเพราะเขาเคยเจ้าชู้เนาะเขาก็แบบว่าบ่นการดำแบบอยู่อย่างนั้นแหละครับทั้งวี่ทั้งวันเนาะประมาณนั้นแต่ผู้ชายอ่ะเขาก็แบบ จบแล้วก็จบแต่บางทีผู้ชายก็เถียงอ่ะมันก็เลยทำให้ไม่จบสงครามน้ำลายกันตลอดเวลานะครับประมาณนั้นอ่ะมันก็เลยทำให้เหมือนกับว่าความรักกลายเป็นความ toxic เพราะอะไรเพราะฝ่ายหญิงยึดติดมากเกินไปฝ่ายชายนะครับก็ ก็พยายามทำดีที่สุดในจุดของของผู้ชายแต่ในท้ายที่สุดนะครับผู้ชายก็ยังผิดอยู่ดีในสายตาของผู้หญิงอะไรแบบนั้นเป็นต้นเนาะอันเนี้ยมันก็คือบอกว่าภาพลักษณ์ของความรู้สึกอะพอมันเสียไปแล้วอะอันนี้ก็เข้าใจผู้หญิงนะครับว่าบางทีอะมันเสียไปแล้วอะมันเอากลับมาไม่ได้นะครับแล้วมันก็ติดตัวกับเราไปจนตลอดแต่ถ้าผู้หญิงอะไม่คัดไม่ขจัดความเป็นอคติตรงนั้นออกไปอะนะครับคุณก็จะเอาเรื่องนั้นนะกลับขึ้นมาแล้วก็ขุดแล้วก็เว้นแล้วก็ด่าแล้วก็ระแวงอยู่สุดท้ายอ่ะมันไปต่อกันไม่ได้หรอกครับมันอยู่ที่ว่าไม่คนใดคนหนึ่งอ่ะก็ต้องยอมรับความจริงอ่ะนะครับ คือในท้ายที่สุดตอนเนี้ยเขาก็ยังอยู่ด้วยกันนะครับแต่ผมก็เลยถามว่าแล้วสุดท้ายจุดจบมันจะไปอยู่ตรงไหนล่ะในเมื่อคุณสองคนยังทำพฤติกรรมเดิมเหมือนเดิมนะครับมันไม่มีอะไรเปลี่ยนเลยมันขึ้นอยู่กับว่าใครคนใดคนหนึ่งจะต้องจบ แบบนั้น ผมเข้าเข้าไปก้าวล่วงไม่ได้นะครับ เพราะว่าทั้งหมดนั้นมันเป็นดวงของเขา ผมได้แค่แนะนำเนาะเออใครทำได้ทำใครทำไม่ได้ ก็ต้องปล่อย เพราะมันเป็นเวรกรรมของคนคนนั้นที่เขาเลือกเองนะครับ ดังนั้นอันนี้บอกไว้ก่อนว่าโอกาสของความรักมันย่อมมี ถ้าตัวเราเองรู้จักที่จะรักและเข้าใจตัวเอง แล้วก็รักตัวเองมากพอ มันก็จะทำให้เรากล้าตัดสินใจในสิ่งอื่นๆมากขึ้น ราชินีถือไม้คุณมีแรงดึงดูด คุณมี passion สิ่งดีๆค่อนข้างเยอะนะครับ ที่จะทำให้ความสัมพันธ์นั้นดูดีมีอนาคตได้ มีไพ่ The Emperor นะครับ จริงๆเขายังรักคุณในจุดที่เป็นตัวของตัวคุณเอง เพียงแต่บางครั้งเราก็ต้องขจัดในเรื่องของความเป็น toxic ต่างๆ มากขึ้น เปิดใจแล้วลองแบบ ให้อภัยตัวเอง ให้อภัย ถ้าให้อภัยตัวเขาไม่ได้ ให้อภัยตัวเองนะครับ เนาะ แล้วถ้าเกิดมันไปไม่ได้ คุณก็ต้อง หันกลับมารักตัวเองและ move on น่าจะเป็นทางที่ดีที่สุด เพราะในท้ายที่สุดแล้ว จุดเริ่มต้นมันเกิดจากตรงไหนก็ต้องจบตรงนั้นนะครับ ประมาณนี้ ทั้งหมดนี้เป็นการอ่านไพ่โดยรวมอาจจะยังไม่ตรงทุกคน อาจจะตรงมากตรงน้อย แล้วแต่บุคคลโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมรับฟังว่ามันเป็นเพียงไพ่โดยรวม แต่ต้องการตัดสินใจดูดวงแบบแม่นยำเป็นคำถามของคุณ รบกวนดูดวงส่วนตัว add ไลน์ได้ที่ Boopaya ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กดติดตามกดกดอ่า support กับช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ